การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคลในสังคม
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายบุญช่วยสายราม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลตระการพืชผล วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายบุญช่วยสายราม ได้ร่วมกับคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการประเมินความต้องการจำเป็นของนักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนกับท้องถิ่น นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดแนวทาง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การวัดประเมินผล การนิเทศกำกับติดตาม การใช้หลักสูตรและมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้มีการพัฒนาครูในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ การพัฒนาสื่อ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และได้มีการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อการเรียนรู้ สู่การพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทางระบบ โดยใช้เทคโนโลยีเป็นขั้นพื้นฐาน มีการกำกับติดตาม การประเมินผลการใช้สื่อและเทคโนโลยี และมีการรายงานผล เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนา ตลอดจนมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายบุญช่วยสายราม ได้มุ่งบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการกระจายอำนาจการบริหารสถานศึกษาในงานสี่งาน ได้แก่ งานวิชาการ งานบริหาร งานบุคคล และงานบริหารทั่วไป เพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยได้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยไม่ทิ้งผู้เรียนไว้ข้างหลัง แม้แต่ผู้เดียว ตามอุดมการณ์ของโรงเรียนที่ตกลงกันว่า พวกเราขอดูแลลูกหลานของทุกท่าน ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นายบุญช่วยสายราม ได้กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งนี้ได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ และกลยุทธ์ ตลอดจนเครื่องมือและนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ได้แก่ รูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ รูปแบบการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โดยใช้ เอ ที เค Deep Smart Care Model และรูปแบบแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้านการบริหารการจัดการปฐมวัย จนสามารถนำไปสู่การเผยแพร่ และขยายผล เป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบการบริหารจัดการ ที่มีความเป็นเลิศในทั้งระดับเขต ระดับจังหวัด และระดับสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสี่ เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายบุญช่วยสายราม ได้ร่วมกับคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการสร้างภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ทั้งนี้เพื่อมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายบุญช่วย สายราม ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ทั้งโดยระบบออนไลน์ ระบบออนไซต์ และได้พัฒนาบุคลากร โดยได้นำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ ไปสู่การพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา และการศึกษาอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบของการเป็นวิทยากร เป็นพี่เลี้ยง และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในกิจกรรมทางวิชาการและกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวิชาชีพ โดยการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในส่วนการพัฒนาคุณภาพครู และคุณภาพผู้เรียน ทั้งนี้ได้มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผล การใช้นวัตกรรมและเครื่องมือ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดความสำเร็จร่วมกันต่อไป
ภาพความสำเร็จและผลงานที่โดดเด่น รอบ หก เดือนที่ผ่านมา ด้านผู้เรียน นักเรียนเป็นตัวแทนนำเสนอผลงาน กิจกรรมบริษัทสร้างการดี โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับดีมาก นักเรียนเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสอง เข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัล หก เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดง ด้านครู นางอภิญญาทองพิมพ์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางภาวนาแดนดี ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การประกวดแนวปฏิบัติที่ดี การจัดการเรียนรู้ Active Learning ของครูผู้สอนระดับปฐมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านผู้บริหาร เป็นตัวแทนนำเสนอผลงานระดับชาติ ในมหกรรมทางวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สปรวมใจ ยกระดับการศึกษาไทยในภูมิภาค เป็นคณะวิทยากรร่วม อบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาสถานศึกษา สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ด้านสถานศึกษา ได้รับการแต่งตั้ง เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่